สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซื้อว่าจังไหน
ภูวดลครับ
ผู้ว่าโดนเนาะเป็นคนจังหวัดใด
อุดรครับ
อุดรบ้านใด
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองบ่รู้จักพี่อิ๋วแดงไหนมาสมัครงาน
ก็ผ่าน Facebook ครับแฟนติดต่อให้
แฟนเป็นคนเบิง
แม่น
ย่านย่านบ่ตอนสมัครงาน
ก็บ่ย้านครับ
บ่ย่านเป็นหยังคือบ่ย่าน <laughs> มีรีวิวหลายบ่
ก็พี่รีวิวหลายอยู่ครับส่งบินหลายอยู่แม่นแม่นครับ
มั่นใจ
ก็มั่นใจครับ
เราสมัครงานบ่เจอพี่เลย คุยแต่ทางไลน์อย่างเดียวกับบ่ย่านบ่
ก็บ่ย้านครับ
บ่ย่านเปิดเบิงเรื่อยๆแม่นบ่
แม่นครับ
เออเปิดเบิงก็คือมั่นใจแล้ว
แม่นครับ
<laughs> ได้ได้ได้ไปงานหยัง
ก็ไปงานไอ้โรงงานผลิตเม็ดพลาสติกครับ
เม็ดพลาสติกเนาะล่ามล่ามโทรสัมภาษณ์เองแม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ล่ามโทรสัมภาษณ์เอง ตื่นเต้นบ่มื้อนี้
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ
ตื่นเต้นอยู่แม่นบ่บ่มีหยังสิฝากหาลูกหาเมียบ่
ครับ <laughs>
<laughs>
ก็คิดฮอดลูกฮอดเมียครับ
เออสู้สู้เพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อครอบครัวเนาะ
ครับผมครับ
ตั้งใจบ่เคยไปแม่นบ่ไต้หวันนี่
บ่เคยไปครับ
ครั้งแรกเลย
แม่นครับ
แล้วเราเมืองนอกเด้
เมืองนอกยังครับ
บ่บ่เคยไปเลย อันนี้คือครั้งแรกในชีวิต
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อแล้วอยู่บ้านเฮาเฮ็ดอาชีพหยัง
ก็ผมเปิดอู่ซ่อมรถครับ
เปิดอู่ซ่อมรถอืมเป็นอาชีพอาชีพหลักของเฮาเลย
แม่นครับ แม่นครับ
ถ้าไปไต้หวันนายจ้างเขาเจ้ารถเสียรถหยังเฮาก็ซ่อมได้แม่นบ่
ครับพอเฮ็ดได้ครับ
โอ้ก็อันนั้นเนาะลองลองลองเบิ่งเด้อ
ครับผม
เออลองลองสู่เบิ่งแต่ว่าคนบ่หลายปานใดเนาะ หมายถึงว่าบริษัทบริษัทอื่นน่ะ
ก็บริษัท
มีแต่มีแต่นักท่องเที่ยว
ครับ
เออมีแต่นักท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
อืม เดินเรื่องจักเดือนเหรอ
ประมาณสองเดือนครับ
ประมาณสองเดือนเนาะเออลางคนก็โดนก็หนีอยู่แล้วแต่งาน
แม่นครับ ครับ
เออลองลองเบิง
ครับ
บินผู้เดียวพร้อมมื้อนี้
ครับผม
<laughs> ลองเบิงเด้อไปไต้หวันแต่ว่าอากาศหนาว
<laughs> ครับ
แล้วก็ส่วนมากถ้าสมมุติอากาศหนาวสิเป็นอันนี้เด้อเป็นหวัด
ครับ
มียาแก้หวัดไปนำบ่
มีมีอยู่ครับ
โอ้มีอยู่บ่เออแล้วก็ใส่ไอ้ใส่อันนี้มันอาจสิบ่เซาเด้มันสิล่ม
ครับ ครับ
ใส่เขาเอิ้นหยังก็ใส่ผ้าเขาเจ้าสิมีขายอยู่นำร้านไทยอยู่เด้อ
ครับ
เออนั่นล่ะค่อยๆหาเบิ่งเอาเออมาแม่สัมภาษณ์น้อง เอาสิสัมภาษณ์หยังก็สัมภาษณ์ไป วันนี้วันที่อันสิบเก้าเรามีส่งบินคนเดียวนะคะ ตอนนี้พี่อยู่อยู่ที่สนามบินค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ